เปิดแชทหลุดอ้างเป็นน้องอิคคิวถามจีจี้พี่ต้องการอะไรเอาคืนหรือประจานตัวเอง ก็เป็นเรื่องราวสะเทือนใจกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับการจากไปของจีจี้สุพิชชาหลังจากที่แฟนหนุ่มนายอิคคิวภูมิพัฒน์ทำการจบชีวิตด้วยกันทั้งคู่จากการตรวจสอบข้อมูลทางโซเชียลมีเดียพบว่านายภูมิพัฒน์มีพฤติกรรมที่ค่อนข้างรุนแรงจนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วโซเชียลนะคะและก็มีการออกมาขุดแฉยับเรื่องปมครอบครัวของฝ่ายชายทั้งเรื่องการพกอาวุธทั้งที่ยังเป็นเยาวชนราคาเสื้อผ้าของฝ่ายชายที่มีราคาครึ่งแสนแชทหลุดระหว่างคุณพ่อกับอิคคิวทั้งนี้ทางโซเชียลก็ได้มีการขุดแชทสนทนาที่หลายคนคาดว่าน่าจะเป็นน้องสาวของอิคคิวที่ได้มีการตอบกับสตอรี่ของจีจี้โดยมีการพิมพ์ข้อความได้ว่าพี่จี้ต้องการอะไรคะเอาคืนหรือประจานตัวเองมาลงอะไรแบบนี้ไม่ส่งผลดีกับตัวพี่จี้เลยนะคะมีแต่เสียกับเสียพี่จี้โดนกระทำเพราะอะไรก็รู้อยู่แก่ใจนะคะนอนกับผู้ชายคนอื่นไม่เลือกหน้าแต่ปากบอกว่าตัวเองเป็นผู้ถูกกระทำหนูว่ามันน่าสมเพชนะคะฟ้องคนไปทั่วแต่ไม่เล่าความชั่วของตัวเองพี่จี้ภูมิใจมากไหมคะหนูรู้ว่าสิ่งที่อิคคิวทำก็ไม่ถูกต้องแต่สิ่งที่พี่จี้ทำถูกต้องแล้วหรอคะพี่จี้อย่าเอาแต่ตีหน้าซื่อโกหกไปเรื่อยเลยค่ะเพราะสุดท้ายจะไม่เหลือใครโกหกไปเรื่อยๆให้คนอื่นเสียให้ตัวเองดูดีมากมายแค่ไหนแต่สุดท้ายพี่ก็รู้อยู่แก่ใจตัวเองว่าทำเลวยังไงชีวิตพี่จี้ก็แย่อย่างที่ชอบพูดอยู่แล้วก็อย่าทำให้มันแย่ไปกว่าเดิมเลยนะคะเดี๋ยวจะไม่มีเรื่องดีๆให้ภูมิใจให้หน้าตาสวยแค่ไหนแต่ถ้าจิตใจยังสกปรกแบบนี้หนูว่ามันก็ทุเรศอยู่ดีนะคะพี่จี้มีความสุขมากไหมล่ะคะที่ทำแบบนี้หนูว่าครอบครัวของหนูก็พยายามทำตัวดีกับพี่จี้มากๆแล้วนะคะดีสุดๆแล้วเท่าที่จะทำได้เรายอมการกระทำถอยๆของพี่จี้มามากมายทั้งที่ก็รู้ความจริงมาตลอดครั้งนี้หนูจะไม่ทนแล้วนะคะวันแรกคนเราผิดพลาดกันได้หนูก็เข้าใจแต่วันนี้ขายความทุเรศของตัวเองแล้วมากระทบกับคนอื่นแบบนี้มันน่าเกลียดนะคะพี่จี้หนูก็เคยรักพี่มากๆเหมือนพี่สาวคนหนึ่งแต่การทำตัวแบบนี้ก็ไม่น่ารักเลยนะคะไม่ได้จะพูดให้ด้านลบนะคะถ้าอยากจะประจานความร่านของตัวเองก็ตามสะดวกเถอะค่ะเพราะว่ามันก็เป็น IG ของพี่จี้แต่ถ้าคิดได้ก็อย่าทำลายชีวิตของตัวเองแบบนี้เลยค่ะจะแคปแชทหนูไปฟ้องแม่หรือฟ้องเพื่อนด้วยไหมล่ะคะหนูก็อยากรู้ว่าถ้าเขาได้ฟังทุกอย่างเขายังจะมองพี่จี้เหมือนเดิมไหมถ้าพี่จี้ไม่กลับกับความจริงก็มาอ่านนะคะแล้วก็ตอบกลับมาด้วยอย่าหนีความจริงเลยค่ะทำตัวเองก็เรียกได้ว่าจากแชทดังกล่าวนะคะก็ทำให้หลายคนเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ถล่มกันเลยทีเดียว